มาสักทีนะครับกับโกคูแบ็กโรเซ่ซูเปอร์ EZA สีฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครสำคัญอย่างแน่นอนกับทีมโกคูแบ็กใหม่ เพราะว่ามันเด่นด้านการ sup แบบมากๆเลย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเบโตที่เป็นคู่ปรับกันเนี่ยเบโตมันก็ support ได้ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ support หนักเหมือนเจ้านี่ เจ้านี่คือ sup ได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense แล้วก็ Critical Rate ให้กับเพื่อนๆเลยทีเดียว แถมยังเป็นตัวละคร sup ที่จะเด่นด้านการป้องกัน ต่างกับของเบโตที่ว่าเบโตเนี่ยเป็นทาง sup ออก damage มากกว่า อันนี้ก็คือแบบสามารถเป็นโล่กำบังชั้นดีให้กับทีมโกคูแบ็กใหม่ได้ด้วย เป็น support ที่ป้องกันทีมได้อารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่า damage พี่แกจะไม่มีนะครับ ก็แรงใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวมาลองดูว่ามีความสามารถอะไรกันบ้าง อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าไม้ตายแบบดั้งเดิมของมันหลังจาก EZA มาเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมกับลด defense ศัตรูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตรงสายเพราะว่าความสามารถของมันจะเด่นด้านการแทงหลัง Super EZA เอฟเฟกต์ไม้ตายของเดิมก็คือเหมาะอยู่แล้วนะครับ หลังยิงเสร็จปุ๊บ defense มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก แล้วก็ในทางฝั่งของ Passive Skill เนี่ย เอฟเฟกต์ตั้งต้นจะมี เอ ที เค Defense มาให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลด damage ติดตัวอีก ยี่สิบ แล้วก็มีการ support ให้กับตัวละครทุกตัวนะครับที่อยู่ใน turn เป็นการ support คีบวกสาม เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการติดเบิ้ลไม้ตายเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ครั้งมาให้แบบทันทีนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไร แล้วก็หัวข้อต่อมาเนี่ยเป็น buff ที่ได้เมื่อมันเริ่มได้รับการโจมตี เมื่อเริ่มโดนโจมตีจะบวก defense เลยทันทีนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราโดนโจมตีตอนที่เรามีเลือดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าเนี่ย ก็จะบวก defense เพิ่มไปอีก อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าโดนเตะตอนเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะถึกกว่าพิเศษกว่าเดิมมากๆ เพราะว่าได้ defense เด้งมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตรงจุดๆนี้เลย ในหัวข้อต่อมาคือต่อการโจมตีที่มันได้รับนะครับ ยิ่งโดนโจมตีเยอะยิ่งได้รับ buff เพิ่มขึ้นมา buff ที่ว่าคืออะไรครับ ก็คือได้ damage เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ครั้ง สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสในการคิบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ครั้ง สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับสุดท้ายเนี่ยจะได้ลด damage ที่ได้รับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่แตกต่างก็คือ buff damage กับ buff critical เนี่ยมันให้ติดตัวทั้งเกม เก็บเต็ม passive ปุ๊บคือเต็มทันที กลับมาใหม่ไม่ต้องมานั่งบิวใหม่ แต่ว่าที่ต้องบิวเรื่อยๆก็คือเรื่องของลด damage ด้านล่างสุดที่ว่ามันจะนับแค่ภายใน turn นะครับ ก็คือโดนเตะสองครั้ง passive ลด damage เต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ว่าเริ่ม turn ใหม่เนี่ยก็ต้องมานั่งเก็บใหม่นั่นเอง ทีนี้หัวข้อสุดท้ายนะความสามารถสั้นมาก หากว่าตัวละครทั้งหมดใน turn เป็นฝ่ายตัวร้าย หรือว่ามีตัวละครตัวอื่นในประเภทของ Future Saga โจมตีใน turn เดียวกันเนี่ยจะได้ความสามารถทั้งล่างดังกล่าวทั้งหมดเลยก็คือการ หนึ่ง นะครับติดการ์ด สอง support ให้กับตัวละครฝ่ายตัวดีเนี่ยโอกาสคิบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม ก็คือ sup ให้กับตัวละครฝ่ายตัวร้ายโอกาสคิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพิ่มได้สอง turn นะครับสามารถ sup critical rate ข้าม turn ให้กับพวกตัวร้ายได้ นั่นแหละนี่ก็คือความดีงามของพี่แก เพราะว่านอกจาก sup เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense จากเอฟเฟกต์ตั้งต้นแล้วมี sup โอกาสคิด้วย ดังนั้นตัวละครตัวนี้มันจะออกแนวเป็นตัวละครที่ เน้นไปยืนแท้งนะไปยืนช่องหนึ่งอะไรอย่างนั้น แต่มันก็จะเป็นตัวละครช่องหนึ่งที่ว่าไม่ได้ไว้ใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าถ้ามันโดนไม้ตายยัดมาในครั้งแรกเลยอ่ะมันจะโดนแรง เนื่องจากว่ายังไม่ได้ลด damage เต็มที่นะครับ มันต้องโดนเตะสองครั้งก่อน แล้วถึงได้ลด damage เด้งมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดว่าสภาพโดนดอกแรกมาครั้งที่หนึ่งของ turn เปิดมาเป็นท่าไม้ตายเลยอ่ะบางทีอาจจะเจ็บตัวได้ไม่ใช่น้อย ดังนั้นก็คือมันขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆ อาจจะไม่ได้แบบไว้ใจเท่ากับตัวละครตัวใหม่ของโกคูแบ็กแดง แต่ว่าก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมขอแนะนำให้อัพเบิ้ลนำแล้วก็คีย์ตาม ในด้านของการอัพหลบเนี่ยอาจจะห้อยมาสักนิดนึงก็ได้แล้วแต่ทุกท่าน แต่ว่าผมไม่แนะนำให้อัพหลบมากขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้มันต้องโดนโจมตี เพื่อเอา buff เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ ทั้งโอกาสคีย์ทั้ง เอ ที เค แล้วก็เรื่องเรื่องของลด damage ในต่อ turn นั้นด้วย ดังนั้นถ้ามันหลบการโจมตีเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการขัด passive กันหรือเปล่า บางตัวละครคือมันขัดกันชัดเจนนะเวลาคุณอัพหลบแล้วมันติดหลบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกรงว่าตัวนี้คงเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะ เอาละฮะ เดี๋ยวมาลอง test พลังของพี่แกกันว่าดาวรุ้งลิงสิบแบบ full ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ยังไม่ได้ full แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเนื่องจากผู้นำเป็นการยืมเพื่อนเล่นนะครับ จะได้ผู้นำไม่เต็มที่แต่ก็ถือว่า ทุกคนเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตาและคู่ลิงก์อะไรคือมาหมดนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะ เปิดมาใน turn ที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าคู่ลิงก์ของเราเนี่ยอาจยังไม่ใช่ the best เท่าไหร่ คู่ลิงก์ของมันก็คือตัวละครตัวใหม่แหละ พวกโกคูแบ็กโรเซ่นะครับ ตัวที่มันแบบว่าเป็นบวก มีแค่ตัวใหม่จริงๆ ตัวใหม่กับโกคูแบ็กธรรมดา แล้วก็โกคูแบ็กเขียว <laughs> ประมาณนั้น แต่จริงลิงก์กับพวกซามัสมันก็ลิงก์ได้แหละ แค่มันไม่ได้แบบที่สุดไง ก็ประมาณสี่ลิงก์มันก็เยอะพอสมควรแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้เขา ยืนช่องหนึ่งไปเลยละกัน อืม เพราะว่าอย่างที่บอกตัวมันเองต้องบิวในการ การบิวของพี่แกก็คือต้องโดนโจมตีบ่อยๆแหละครับ ดังนั้นต่อให้ด่านมันจะตี stun หรือว่าติด seal ได้ เช่นด่านทางเนี่ยท่าไม้ตายมัน seal ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่ต้องการให้มันทำ damage แรงๆในช่วงแรก ยังไงช่วงแรกพี่แกตี damage ไม่แรงอยู่แล้ว คุณเห็นไหมยิงแค่แปดล้านเอง มันต้องโดนเตะมาให้ครบห้าครั้งก่อน เพื่อเอาก้อน damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้น ถึงจะได้แบบยิงแรงขึ้นนะครับ ความต่างระหว่างช่วง turn แรกกับตอนที่เก็บ passive เต็มเนี่ยคงต่างเยอะ เห็นอย่างนี้คือยิงแปดล้าน แต่ถ้าเกิดว่าเก็บเต็มเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะแตะ ยี่สิบสามสิบ ล้านได้เลยนะฮะ โอเค เราโดนเตะมาสามครั้งนะครับ ขาดอีกแค่สองครั้ง เรียกได้ว่าไม่ได้กินเวลาอะไรนานมาก มันสามารถเก็บ passive ตันได้เลยตั้งแต่ turn แรกถ้าเกิดว่าศัตรูมันตีมาครบห้าครั้งจริงๆ ก็สามารถทำได้ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าคงใช้เวลาประมาณสอง turn เนาะ สอง turn ประมาณนี้น่าจะพอเก็บกันครบแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะให้โกคูแบ็กตัวใหม่ ไปเล่นคู่กับโกคูแบ็กซูเปอร์ EZA ของเราเนาะแล้วก็ให้ตัวฟรีนี้ทำการ last shot ซะ เดี๋ยวคลิปตัวฟรีซูเปอร์ EZA ค่อยตามมานะครับ อันนี้ก็ดูแบบเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกัน หลักการการเล่นก็คือต้อง last shot เหมือนตัว Lr สีม่วงเลยไอตัวฟรี ถ้ายิง last shot ได้จะได้พลังเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ถือว่า damage นี่ สิบเจ็ด ล้านได้อยู่นะ ก็เอาเรื่องนะครับเนี่ย โอเค มา หลังจากโดนบิวไปแล้ว สาม รอบนะ มันจะได้ เอ ที เค เด้งมาจำนวนหนึ่ง โอ้แต่รอบนี้โกคูไม่ได้ตีดักหน้าเราเลย ต้องไปเก็บหลังจากที่เราโจมตี มันก็สบายใจกว่าแล้วอะยืนอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟรีเซอร์อยู่ role นี้ไปด้วย เพราะเดี๋ยวจะได้เป็น turn สวยๆ มี sup ทั้งจากฟรีเซอร์แล้วก็จากตัวใหม่ damage น่าจะโดดขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเช็ค defense สักนิดนึงแล้วกัน อ่านี่คือ defense ของพี่แกในเวอร์ชั่นที่มันยังไม่ได้บวก defense ตอนเริ่มโดนโจมตีนะครับ ก็ประมาณ สองแสน ก็ให้บวก defense พี่แกไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แบบพื้นฐานเลย ถ้าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บวกไปเลย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเยอะมาก นั่นก็คือ turn นี้พี่แกมี defense ประมาณตั้งต้นที่ เจ็ดแสน กว่าเลยทีเดียว ก็นับว่าเยอะมากสำหรับตัวละครที่มีทั้งการ์ดและก็ลด damage และเป็นตัว sup หลักของทีมด้วยนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้ถึงความเก่งของมันแล้ว เพราะหลักๆคุณค่ามันต่อทีมมันคือการ sup นั่นแหละ แล้วตัวละคร sup ที่ดีก็คือต้องเอาตัวรอดได้ ซึ่งมันก็ทำได้อยู่แล้วนะฮะ ความที่มันมีการ์ดมาให้อะมันเลยดี ถ้าการ์ดมันไม่มีนะ มันจะต่างกันสิ้นเชิงเลย ยังดี โอ้ย มีความสามารถในการการ์ดมาให้อยู่ แล้วความสามารถในการการ์ดก็ไม่ได้ทำยากอะไร แค่ว่าต้องเอ่อมีตัวละครตัวร้ายทั้งหมดใน turn อะไรแบบนั้น ก็คือทีมมันเองเป็นทีมตัวร้ายล้วนอยู่แล้วนะครับ อืม แล้วเมื่อกี้หลังจากที่โดนไม้ตายยัดฟรีเซอร์ไปสี่แสนกว่านี่คือล่อถ้าเราเลือดต่ำประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ passive ตอนเลือดต่ำแล้วเด้ง defense ขึ้นก็คือจะเด้งเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมคิดว่าเอ่อ passive ของมันนะมันนับตอนระหว่าง turn เนาะไม่ได้นับตอนเริ่ม turn เพราะถ้าเกิดว่านับตอนเริ่ม turn มันจะมีเขียนว่าเออต้องเลือดเท่านี้ตอนเริ่ม turn นะ อันนี้ก็เป็นความยืดหยุ่นหนึ่งของพวกความสามารถที่ว่ามันนับแบบ real time นะครับ ถ้าเราเจ็บระหว่างโจมตีใน turn เนี่ย เราจะได้ passive เพิ่มไปเลย defense เด้งสามร้อยเท่ากับว่าจริงๆแล้ว defense turn เมื่อกี้ไม่ใช่ที่ เจ็ดแสน แต่ว่าไปแตะหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ defense แตะหลักล้านกับมีการ์ดแล้วได้หลังยิงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบ เมื่อกี้ติดเบิ้ลหนึ่งครั้งใช่ไหม ก็คือ defense มันพุ่งทะยานเกินไปครับนะมีลด damage อีกสบาย เดี๋ยวเรามาลองกด sup domain กันเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลาไปให้ไวเลยทีเดียว เปิด domain sup ไปเลยครับ ทีนี้ก็คือน่าจะเดือดๆแล้ว turn หน้าเซตมาโคตรดี ล่าสุดก็คือมันตีสิบหกล้านอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอันนั้นคือน่ารักเดี๋ยวคุณคุณดู turn หน้าเลยเพราะว่าเราบิวมาแบบเราบิวมาโหดมากตอนเนี้ย มาเจอกับ No Limit ด้วยคู่ปรับชั้นยอด เจอกับ No Limit ซะด้วยมึง No Limit ในด่านนี้ตีแรงมากนะไอ้ด่านด่านใหม่ที่มันอัปเดตเข้ามาที่มันรีเมคเป็น boss rush ใหม่อะนะแล้วเวอร์ชันนี้คือแม่ง damage โคตรแรง นะครับมา defense ตั้งต้น สามแสนแปด ตั้งต้น สามแสนแปด จังหวะนี้เราเลือกต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไงโดนเตะทีคือเด้งไปเลย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่นับเอฟเฟกต์แม้ตายนี่ก็เด้งไปโอ้โห มันก็เด้ง defense ไปล้านกว่าแล้วครับ ประมาณล้านสี่ล้านห้าได้ตอนนี้ defense มันอะ คือจริงๆแค่เนี้ย defense พี่แกแม่งแบบเยอะพอในการยืนช่องหนึ่งแล้วป่าวะ แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงผมไม่มั่นใจว่า damage แบบชัวร์ๆของไอ้ด่านนี้มันยิงเท่าไหร่นะถ้ามันยิงเกินถ้ามันยิงเกินล้านห้า damage สองล้านอะไรเงี้ยโกคูแบ็กก็อาจจะตุยได้อยู่ดี คือแบบนะด้วยความที่มันไม่ได้แบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการแทงเนื่องจากว่ามันต้องบิวลด damage ไปก่อนแหละเลยเป็นข้อเสียของมันหนึ่งข้อข้อเดียวเพียงหนึ่งเดียวเลย เราเลยไม่มั่นใจกับการแทงของมันอยากมั่นใจต้องมีตัวละครสองไม้ตายมาช่วยนะครับดังนั้นผมจะให้พี่แกเล่นช่องสองแหละดีแล้วจะได้เอา sup เพิ่ม damage จากโกคูแบ็กแดงตัวใหม่ไปด้วยเนาะ มาเดี๋ยวมาลองดูกัน เก็บลูกแก้วสีฟ้าขึ้นมาปั๊บ เอาละฮะ ฟรีเซอร์ไหวไหมไม่รู้อะ ไป โอเคไม่ได้ใส่ไม้ตายยัดนะ ตัวสีแดงนี้ก็ห้าสิบล้าน แบบว่า <laughs> ตีไม่ตายรอบเดียววนกลับมารอบหนึ่งแม่งห้าสิบล้านเลยโอ้โห ถ้าเกิดว่าซูเปอร์ EZA เราเขาติดคีบ่อยนะผมว่าอาจจะจบ No Limit ได้ครับ No Limit อาจจะไปทันทีเพราะว่า damage ตัวเลขเนี่ยแรงแน่นอนสามสิบล้าน up นี่ไงครับสามสิบเจ็ดล้านฮะ จาก turn แรกที่ยิงแค่แปดล้านครับ นายเติบโตขึ้นซะนะโอ้แม่งติดตีเข้าสีไม่คิ โอกาสคิกูยังไม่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 มากพอให้ติดอีกเหรอเนี่ย อีกรอบนึงโอเคนั่นแหละจบแล้ว ไม่เบิ้ลด้วย ผมอัพเบิ้ลนำแล้วนั่นน่ะ แต่นั่นแหละครับนี่ก็คือหลักๆของการ ของการทำ damage ของมันประมาณนี้เวลา passive มันเต็มแล้ว แบบจัดชุดใหญ่นะ sup ใน turn หนัก sup จากโดเมนด้วยแล้วก็ build passive เต็ม ถ้ามันไม่มีโดเมนมาช่วยเนี่ยคง drop ลงมาหรือประมาณสามสิบสองล้านสามสิบสี่ล้านอะไรประมาณนั้นนะนะคิดว่านะครับ โอเคเดี๋ยว turn นี้ผมจะกด item ป้องกันแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันแต่ละคนหน้าตาไม่ค่อยแทงได้ดีเท่าไหร่ ให้ตัวเคียวไปแทงเลยแล้วกันลด damage มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันโดนไม้ตายใส่ด้านหลังอาจจะไปฮะ หักทรงแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะรอดได้ไหมนะแต่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เพราะว่าตัวฟรีมันหัก damage ได้อยู่ด่านนี้ไม่กันลด damage อะ ตัวฟรีมันหัก damage ไปแล้ว โอ้โหไม่ใส่ไม้ตายดักหน้าด้วยโดนด้านหลังแน่เลยวะ อาจจะตายนะเนี่ย ไปเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน โลเซเคียวบางทีมันก็ มันก็ทำให้ผมมันทำให้ผมเซอร์ไพรส์ได้ในหลายครั้งเหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่าเนี่ยจะแทงไม้ตายเบจิโต้หลังยิงได้ไหม เพราะหลังยิงลด damage มันหายไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันได้คือ defense ขึ้นมา เยอะพอในการรับไม้ตายหรือเปล่า ต่อให้เราจะกด item ไปแล้วก็ตามแต่ด่านมันเป็นด่านยุคใหม่แล้วอะ <laughs> ด่านยุคใหม่แล้วเนี่ย ไหวปะวะ ไม่น่ารอดจากทรง เบิ้ลไปเบิ้ลบ่อยๆเบิ้ลให้รู้ว่า กูตีเบิ้ลเก่ง อืมอีกรอบหนึ่งครับ ใส่เรื่อยๆครับยี่สิบล้านแล้ว มีอีกรอบปะเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนว่ายังไม่จบแค่นี้ น่าจะมีอีก ไม่มีแล้วอ่าโดนไม้ตายจริงด้วยมา ร่างโคลน ต้นตำรับร่างโคลนที่แท้จริงครับนี่คือโกคูแบล็กร่างโคลนคนแรกของเกม และจังหวะนี้ยังไงเขาโชว์พลังการป้องอุ้ยสามหมื่นเจ็ดไอ้ยา เป็นไง รับไม่ตายได้นะเว้ยต่อให้กูกดวิสก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่น่านับถืออยู่ แต่ตัวละครยุคเก่าที่แบบว่า หน้าที่แม่งคือคุณค่ามันคือเปิดโดเมนช่วยทีม อย่างน้อยก็กดวิสแล้วมันก็พอแทงกับด่านใหม่ได้นะ จริงๆต้องให้เครดิตตัวฟรีด้วยตัวฟรีมันหัก damage <laughs> ถ้าตัวฟรีไม่มีหัก damage ผมว่าอาจจะโดน อาจจะไม่รู้ว่าทำถึงตายได้ไหมแต่ก็น่าจะหนักพอควรนะ โอเคครับ มาลองเอ้ย อันแน่ตัวฟรีหลบเว้ยนี่ไงขอบคุณการ Final Blow ครั้งก่อนด้วยถ้าไม่ได้ Final Blow นั่นมึงเอ้ยโดนเต็มๆแน่นอน เอาล่ะ จะเป็น turn ท้ายที่ได้โชว์พลังแบบมีโดเมนมาช่วย sup นะครับแต่ว่ารอบนี้ที่แตกต่างคือไม่มี sup จากฟรีเซอร์แล้วเพราะว่าฟรีเซอร์ม่วงนี่คือ sup damage หนักมากๆเนาะมัน sup damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น damage ใน turn เนี้ยน่าจะต่างกันอาจจะตอนแรกมันสามสิบหกล้านสามสิบเจ็ดล้านคง drop มาประมาณสามสิบสามล้านประมาณเนี้ย สามสิบสอง สามสิบเอ็ดล้านนะครับเดี๋ยวมาลองดู ทุกคนใน turn คือตีคีง่ายขึ้นจริงๆครับ turn หน้าก็ได้ผล sup คีไปด้วยนี่แหละข้อดีมันคือแบบนี้ sup ได้กว้างมาก โอกาสคี เอ ที เค Defense ตัวมันเองก็มีการ์ดกับความถึกที่แบบอย่างที่เห็นไปถึกมากอยู่แล้ว จริงๆ damage ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องหลักของตัวนี้ผมว่าตรงนี้คือมันชูโรงอย่างที่บอกไป การ tank การ support ทีมอย่างนี้เพราะว่า damage เนี่ยตัวใหม่มันทำได้อยู่แล้ว ตัวสีฟ้ามันก็ทำได้แต่อารมณ์แบบประมาณเป็นตัว ทำ damage เสริมอะ สามสิบสองล้านเอาจริงมันก็นับว่าแรงแหละนะติดคีย์แล้วแต่ก็เบิ้ลไม้ตายการันตีหนึ่งครั้ง มีเบิ้ลหนึ่งครั้งแน่ๆครับไม่ต้องลุ้นอะไรเลยผมชอบมากๆการเบิ้ลไม้ตายการันตีแบบนี้เนี่ยคีย์อีกรอบหนึ่งแล้วก็จากเส้นทางเป็นธรรมดาเนาะ จากเส้นทางนี่คือจะหวังไม่ตายอาจจะยากไปหน่อย มาแล้ว บอกเลยว่าต่อให้ผมไม่ใช้ item อ่ะหลักศูนย์แน่นอน ไม่ใช่หลักศูนย์นี่หลักสิบแน่นอน โดนตีไม่เข้าแน่นอนครับ คือแค่แค่โรเซ่ซูเปอร์ EZA มันมี defense ตั้งต้นของมันนะมันก็แตะไปหลักล้านกว่าแล้วไง แล้วพอมันได้หลังยิงจากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายอ่ะมันก็ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างน้อยหนึ่ง turn อ่ะมันตีไม้ตายได้สองรอบแน่นอน หากว่าด่านไม่ได้ไม่ได้จบชีวิตไปซะก่อน เพราะว่าพี่แกมีเบิ้ลไม้ตายการันตีครับ ผมว่าไม่ต้องไม่ต้องบิวไม่ต้องบิวการลด damage ของมันอ่ะมันก็มีความถึกเพียงพอในการแทงกับในด่านส่วนใหญ่ในส่วนหนึ่งได้แล้วนะเพียงแค่ว่าถ้ามันโดนเตะธรรมดามาก่อนเราค่อยรับไม้ตายมันจะดียิ่งกว่านะแต่ว่าเป็นอะไรที่เราช่วยไม่ได้จริงๆยังไงคือพี่แกก็มีการ์ดอยู่แล้วไงถ้าการ์ดไม่มีนี่คือน่ากังวลเยอะนะครับเผื่อใครงงว่าการ์ดคืออะไรคนดูหน้าใหม่นะมีคนถามเรื่อยๆนะครับการติดการ์ดเนี่ยมันเป็นความสามารถด้านป้องกันรูปแบบหนึ่งก็คือให้คิดว่าคุณชนะสีศัตรูไปทันทีในด้านของการป้องกันยกตัวอย่างง่ายๆก็คือโกคูแบ็กซูเปอร์ EZA เนี่ยเป็นตัวละครสีฟ้าใช่ไหมตามหลักของเกมคือตัวละครสีเขียวเนี่ยมันจะโจมตีสีฟ้าได้แรงขึ้นกว่าปกติเพราะว่าเป็นตารางธาตุชนะสีแพ้สีกันซึ่งไอการติดการ์ดเนี่ยมันช่วยตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกไปคือมันช่วยในด้านของการชนะสีในทางฝั่งของการป้องกันก็คือมันจะถือว่าตัวละครสีฟ้าเนี่ยชนะสีเขียวไปเลยเพราะว่ามีการ์ดมาให้นั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นความสามารถของการป้องกันที่ดีมากๆในเกมตัวละครไหนมีการ์ดก็คือรู้เลยว่าเออมันถึกพอพอสมควรมีความถึกระดับหนึ่งเพราะว่าไม่มีทางโดนด่านไหนตีแล้วมันจะแพ้สีได้อะไรประมาณนั้นต่อให้เป็นสีสีอะไรก็แล้วแต่มันจะนับว่ามันชนะสีฝั่งตรงข้ามทันทีของด้านการป้องกันมันก็เลยดีแบบนี้นี่แหละฮะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่เราแพ้สีก็ได้นะอย่างเช่นผมเจอสีม่วงเนี่ยสีฟ้าก็คือนับว่าชนะสีม่วงไปเลยเพราะว่าการ์ดนี่แหละการ์ดมันคือแบบป้องกันได้ทุกสีครับป้องกันแบบชนะทุกสีไปเลยประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาทำสิ่งนี้กันดีกว่าเราจะมากด item support นุกลูกแก้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวให้ตัวกาชาเนี่ย support ไปก่อน ซับ เอ ที เค Defense ให้กับ Super EZA ของเราด้วยนะครับยิงเข้าไปป๊าบยิง Active เสร็จปุ๊บซับเพื่อนร่วมทีมได้สี่ turn เนาะได้ผล Defense เด้งมา ยี่สิบห้า กับ damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Defense ตั้งต้นเนี่ยมันจะเยอะกว่าปกติมากแค่เนี้ยตั้งต้นก็ สี่แสนหนึ่ง แล้วเพราะว่านอกจากมีซับจาก Active เนี่ยมีซับจากตัวฟรีด้วยตัวฟรีซับได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ item เนาะอย่างที่บอกไปใช้เลยให้ทั้งตัวใหม่กับตัวละคร Super EZA แหละโอ้โหเปลี่ยนได้แบบเฮ้ย เปลี่ยนอะไรของคุณครับเนี่ย เอ่อตัวใหม่ไม่ต้องเก็บก็ได้ช่างแม่งตัวใหม่เอาตัวละครในคลิปนี้แล้วกันมาลองแบบกด item นุกลูกแก้วดูครับ ป๊าบใส่เข้าไปจริงๆ damage turn นี้แบบปกติคงยิง คงยิงสี่สิบล้านได้อยู่มั้งคิดว่านะ หน้าแตะสี่สิบล้านได้เลย แต่ว่าพอผมใช้ item nuke เนี่ยอาจจะแรงกว่านั้นเยอะ อาจจะไปห้าสิบล้านเนาะ เพราะว่ามันได้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วที่เปลี่ยน อันนี้เป็นสีแดงที่เราเก็บมา แต่ลูกแก้วแดงที่ได้ damage ก็ห้าสิบเอ็ดล้านนี่ ผมผมคิดว่าใช่นะถ้าแบบไม่ได้ใช้ item เมื่อกี้คงประมาณสี่สิบล้านได้อยู่ เบิ้ลไม้ตายการันตีหนึ่งครั้งอีกห้าสิบเอ็ดล้านใส่เข้าไป ระหว่างนี้ defense แม่งไปไกลแล้ว ยิงไปสองรอบแบบนี้ไม้ตายอีกรอบนึงมาไม่มาเลยรู้สึกว่าติดเบิ้ลจากเส้นทางนี่น้อยครั้งมากเลยแฮะ แบบท่าไม้ตายนะฮะผมไม่ค่อยได้เห็นเลยอะ เรียกได้ว่าในคลิปนี้ไม่เห็นเลยหรือเปล่า ก็คงประมาณนี้นะครับเป็นลูกทีมสำคัญในทีมโกคูแบ็กแน่นอนมันทำให้ทีมมันได้พลังเพิ่มขึ้นนะฮะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นในส่วนหนึ่งด้วยด้านการทำ damage มันก็ อย่างที่เห็นนะทำได้ดีระดับหนึ่งเลยตัว sup ที่แบบยิงได้สามสิบล้านแบบว่าถ้ามันเต็ม max passive แล้วอะผมว่าสามสิบล้านเนี่ยทำได้เป็นเรื่องปกติได้เลยถ้าเกิดว่าคุณเล่นในทีมที่มัน full จริงๆนะคุณมีคู่ลิงก์คุณมีตัวใหม่อะมันสามสิบล้านได้ easy เหมือนกันตอน passive เต็มเพียงแค่ว่าคุณต้องมานั่งบิวในช่วงแรกก่อน turn แรกก็ต้องโดนเตะอะไรให้มันครบห้าครั้งครบห้าครั้งเนี่ยค่อยคุยกันได้ครับนะและที่สำคัญคือจุดเด่นมันก็คือการนอกจาก support คือการป้องกัน ต่อให้ป้องกันในการโดนตีครั้งแรกๆของมันน่ะจะยังไม่ได้มั่นคงอะไรแต่ว่าถ้าอยากชัวร์เนี่ยผมแนะนำให้ไปเล่นช่องสองหลังจากที่มันได้ยิงไม้ตายไปแล้ว คือจังหวะไหนที่มันยิงไม้ตายไปแล้วค่อยรับการโจมตีอ่ะมันจะโดนโจมตีไม่เข้าแน่นอนเพราะว่า defense หลังยิงมันได้เยอะมาก คือเอฟเฟกต์ไม้ตายโชคดีไงที่มันบวก defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยแบบส่งผลต่างกันเยอะระหว่าง ยังไม่ได้ยิงไม้ตายกับยิงไปแล้วนะฮะเพราะว่าตัวมันเองก็มีเบิ้ลไม้ตายการันตีหนึ่งครั้งด้วยอย่างน้อยอ่ะหลังจากโจมตีอ่ะ defense พี่แกเด้งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจากเอฟเฟกต์ไม้ตายสองก้อนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบไปแหละดังนั้นก็คือด้านการป้องกันนี่ดีมากนะครับไม่ต้องกด item ก็ถือว่าถึกมากๆในยุคปัจจุบันเลยเพียงแค่ว่าอย่างที่บอกอะไรเนาะโดนดอกแรกต้องลุ้นหน่อย คือถ้าเกิดว่าจังหวะมันมาโดนเตะก่อนสองทีเนี่ยมันจะถึกแบบไม่มีใครทำมันลงเลยเพราะว่า defense เลขก็เยอะลด damage เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการ์ดด้วยสบายฮะ บอกเลยว่าสบาย ผมรอตัวใหม่อยู่ถ้าผมมีตัวใหม่โกคูแบ็กนี่ก็คือทีมน่าจะเล่นมันมากๆ support กระจุยกระจายคู่ลิงกระจุยกระจายนะฮะถ้ามีซามันม่วง Lr EZA ตามมาทีหลังนะบอกเลยว่าจบครับ perfect แน่นอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับบ๊ายบาย